พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
วันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบัน ปฏิทินเป็นเครื่องมือบอกช่วงเวลา เป็นวัน สัปดาห์ เดือน และปี
วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันชาติ และเป็นวันพ่อแห่งชาติ
วันพฤหัสบดีที่ สิบ ธันวาคม เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันสิ้นปี ประโยชน์ของปฏิทิน หนึ่ง ทำให้รู้วัน เดือน ปี ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต สอง ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์สำคัญ หรือวันสำคัญต่างๆ เกิดขึ้นในวัน เดือน และปีใด สาม ใช้เป็นบันทึกการทำงาน เช่น วัน เดือน ปี ที่ส่งการบ้าน วัน เดือน ปี ที่เป็นวันสอบ เป็นต้น